เอาละค่ะ เรามาถึงข้อ ที่ 6 ของแบบฝึกหัดท้ายบทแล้วนะคะ ข้อนี้เนี่ยมีหลายคำถามมากเลยเนาะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ วัตถุมวล 5 กิโลกรัม 10 กิโลกรัมผูกติดด้วยเชือกเบาและคล้องผ่านรอกลื่น ดังรูปนะคะ ถ้าพื้นที่มีประสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน 0.2 ทำมุม 37 องศา เมื่อมวลเคลื่อนที่จาก สภาพนิ่งนะคะ ข้อนี้เนี่ยข้อมูลเขาให้มาค่อนข้างเยอะเนาะ ที่แน่ๆเนี่ย มันมีแรงเสียดทานที่พื้นผิวเอียงแน่นอนนะคะ มีแรงเสียดทานแน่ เพราะว่าเขาบอกสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมาด้วยเนาะ จากรูปเนี่ยถ้า อยากจะกำหนดทิศการเคลื่อนที่ของมันเนี่ย ถ้าครูจะกำหนดอะครูจะกำหนดให้ 10 เป็น มันน่าจะหนักกว่า 5 มันน่าจะเคลื่อนที่ลงมาทางนี้เนาะ ครูคิดว่าครูคาดว่าทิศความเร่งนะคะ คาดว่าเนาะ เพราะในที่นี้เรายังไม่รู้นะคะ คาดว่าความเร่งน่าจะเป็นทิศนี้นะคะ เราก็จะกำหนดให้เคลื่อนที่ลงนี้เป็นบวกขึ้นเป็นลบเนาะ ถ้า เราวิเคราะห์ free body diagram นะคะ ของมวล 10 ก็จะมี W เนื่องจาก 10 ใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็น W1 นะคะ แล้วก็แรงตึงเชือก T เนาะ T อันนี้นะคะ ก็คือมีทิศพุ่งออกจากวัตถุเสมอเนาะ ส่วนวัตถุ 5 กิโลกรัมฝั่งนี้จะมีแรงตึงเชือก T เช่นกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นเชือกเส้นเดียวกันเนาะคล้องผ่านรอก มันก็เป็นแรงตึงเชือก T เช่นเดียวกันนะคะ มี W ชี้ลงอย่างนี้นะคะ W2 เนาะ แล้วก็มีแรง N ที่มากระทำในแนวตั้งฉาก กับพื้นผิวนะคะ วาดยากนิดนึง ไปแบบทางนี้ก็ได้เนาะ แรง N นะคะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเขียนคือมีแรงเสียดทานด้วยเนาะ แรงเสียดทานนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นทิศนี้เพราะว่าทิศเราคิดว่าทิศการเคลื่อนที่น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่คาดหรอก มันมีแรงนี้ดึง แต่ว่าจริงๆมันก็มี W ที่เราต้องแตกอีกเนาะ ก็มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่คือแรงเสียดทาน F เนาะ ซึ่งมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคือ 0. มิวเท่ากับ 0.2 นะคะ ทีนี้ นี่ก็เป็น free body diagram คร่าวๆที่เราเขียนได้นะคะ แล้วก็คือตอบคำถามข้อ 6.1 ไปแล้วเนาะ ต่อมา 6.2 เขาบอกว่า ต้องการหาความเร่งของมวลทั้งสองก้อนนะคะ ซึ่งมวลทั้งสองก้อนเนี่ยมันมีความเร่งค่าเดียวกันเนาะ เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไปด้วยกันนะคะ ครูบอกว่าทางนี้เนี่ยความเร่งมีทิศนี้ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็ความเร่งก็จะมีทิศทางนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นไปตามแบบนี้นะคะ จื๊บไปตามเส้นเชือกอย่างนี้เนาะ ทิศของความเร่ง เป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามา วิเคราะห์มวลแต่ละก้อนเนาะ เวลาจะเจอแบบแรงตึงเชือกอะไรอย่างนี้เนาะ งั้นพิจารณามวล 10 ก่อนเนาะ พิจารณา มวล 10 กิโลกรัมนะคะ ก็วาดรูป 10 กิโลกรัมเนาะ มีแรงตึงเชือก T นะคะ มีแรง W1 แล้วก็มีการเคลื่อนที่ลงอย่างนี้นะ เรากำหนดเองนะคะเนี่ย แล้วก็ครูกำหนดให้ลงเป็นบวกขึ้นเป็นลบเนาะ ทีนี้ เราก็ใช้กฎข้อที่2นะคะ ข้อที่2คือซิกมา F เท่ากับ ma เนาะ ซึ่งมันเป็นการพิจารณาในแนวแกน y นะคะ ทีนี้เราก็ เขาให้หาความเร่งใช่ไหมคะ 6.2 อย่าลืมนะ เราก็ใส่แรงที่เป็นบวกก่อน W เป็นบวกเนาะ เพราะชี้ลงนะคะ เนาะ ชี้ลงเป็นบวกนะคะ T ชี้ขึ้นเป็นลบเนาะ เพราะครูกำหนดให้ทิศขึ้นเป็นลบนะคะ T เท่ากับ ma นะคะ ทีนี้ครูก็จะย้ายข้าง T เนาะ เท่ากับ W 1 W นี้คือเป็น mg ไปเลยเนาะ W ลบ ma นะคะ ทีนี้เราก็แทนค่ามวลที่เราพิจารณาไปนะคะ mg นี่ก็คือมวล 10 คูณกับ 10 เป็น 100 เนาะ ลบกับ ma มวล 10 a เรายังไม่รู้ติดไว้นะคะ นี่ก็คือสมการที่ 1 ที่เราได้เนาะ จากมวลการวิเคราะห์มวล 10 กิโลกรัมนะคะ ต่อมาเราพิจารณามวลที่พื้นเอียงเนาะ คือมวล 5 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งเราก็จะวาดรูปพิเคราะห์แค่มันอย่างเดียวเนาะ มันจะเอียงๆใช่ไหมคะ มวล 5 กิโลกรัม อ๋อ ตอนวิเคราะห์ free body diagram นี้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องแตกเวกเตอร์ W ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น W2 มุมนี้เป็น 37 เนาะ 37 องศานะคะ W cos 37 เนาะ อันนี้จะเป็น W sin 37 เราวิเคราะห์ตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ มันจำเป็นต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเขาให้เราเขียน free body diagram ของรูปนะคะ คุณลืมไปเนาะ ข้อ 6.1 ต้องทำให้ครบทุกอย่างนะคะ อย่างนี้เนาะ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ทีนี้แรงที่มีกระทำกับมันมีแรงตึงเชือก T แน่นอนนะคะ ชี้ขึ้น มีแรง N เนาะ ทิศนี้นะคะ ตั้งฉากกับพื้นเอียงเนาะ แล้วก็มีแรงที่เราแตกจาก W คือ W sin 37 ใช่ไหมคะ แล้วก็มีชี้ลงนะคะ จากการแตกก็คือ W cos 37 นั่นเองเนาะ แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะ อย่าลืมนะคะ มีแรงเสียดทาน F ด้วยนะคะ ซึ่งทิศการเคลื่อนที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นทิศนี้เนาะ เพราะว่า นี่นะคะ เราอะมีมวล 10 กิโลกรัมเนาะ และนี่ 5 มัน 10 มันน่าจะลาก 5 ตกลงมานะคะ คาดว่าอย่างนั้นเนาะ ทีนี้เราได้ free body diagram มาแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ย เราก็จะใช้กฎข้อที่2เนาะ ก็คือ sigma F เท่ากับ ma นะคะ โดยเราจะพิจารณาในแกนขนานกับพื้น พื้นเอียงนะคะ ก็คือมีแรงอะไรบ้างอ๋อเราลืมไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือกำหนดทิศให้มันแล้วเนาะ ไอ้นี้เนี่ย มัน มีทิศชี้ เข้าเป็นลบแล้วใช่ไหม ฝั่งนี้ต้องชี้เข้าเป็นบวกเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ขวาไปทางขวาเป็นบวก ลงมาทางซ้ายเนี่ยเป็นลบเนาะ เราก็กำหนดให้สัมพันธ์กันนะคะ อันนี้เป็นบวก แล้วก็เป็นลบเนาะ ย้ำอีกทีนะคะ ตรงนี้เนี่ย การกำหนดทิศตรงนี้เนี่ย ต้องกำหนดให้สัมพันธ์กันเนาะ เวลามันเคลื่อนที่มันจะเคลื่อนที่ไปแบบทิศฝั่งบวกก็เคลื่อนที่ไปทางนี้เนาะ ถ้าจะเคลื่อนที่ไปฝั่งลบก็ลบมาทางนี้นะคะ ก็คือลบอย่างนี้เนาะ ลบลบ เห็นไหม เป็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่ใช่มีแกนอ้างอิงโดยเฉพาะว่า x ชี้ไปบวก x ชี้ไปบวก y เนาะ มันจะมีความโค้งงอไปตามลอกของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะวิเคราะห์แรงในแนวพื้นเอียงเนาะ มี ที่บวกเนี่ยก็คือมี t ตัวเดียวเนาะ ที่มีทิศชี้ไปทาง ขึ้นเนี่ยเป็นบวกเนาะ t อะไรเป็นลบบ้างก็มีลบ f แล้วก็ลบ w sin 37 นะคะ เท่ากับ ma เนาะ เราก็ย้ายค่านะคะ t จะเท่ากับ f บวก w หรือเป็นในที่นี้ก็เป็น mg ไปเลยก็ได้นะ sin 37 บวกด้วย ma นะคะ ทีนี้เราก็จะมาหา แรงเสียดทานเนาะจากค่ามิวของเรานะคะ แรงเสียดทานนี้แยกเป็นมิว n ก็ได้เนาะ แบบนี้นะคะ mg sin 37 เราอาจจะไม่ต้องคิดแยกก็ได้เขียนลงไปในนี้เลยก็ได้เนาะมันก็ง่ายดีนะคะ ตรงนี้เนาะ แรงเสียดทานเป็นมิว n แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ดีอยู่ดีว่า n มีค่าเท่าไหร่เนาะเราก็ต้องไปหา n จาก แกนตั้งฉากเนาะ กับพื้นเอียงนะคะ ว่า n มีค่าเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เราก็จะวิเคราะห์จากซิกมา f เท่ากับ ma เนาะซึ่ง a ในที่นี้ในแนวแกน y มันไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวแกนตั้งฉากกับพื้นเอียงมันก็จะเป็น0นะคะ เราก็จะได้ มีแรง ขอกำหนดนิดนึงนะคะ เราจะให้ขึ้นเป็นบวกก็ได้ลงเป็นลบเลื่อนขึ้นอยู่กับเราเนาะครูบอกว่าให้ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบเนาะ n ลบ m w cos 37 นะคะ เท่ากับ0 n ก็จะเท่ากับ w cos 37 นะคะ w นี่ก็เป็น mg ก็คือ m ก็คือมีมวลเป็น50ใช่ไหมคะ ไม่ใช่50ไอ้ w เนี่ยมันเป็น มวล5เนาะแล้วความเร่งเป็น10ก็เลย w ก็เลยได้เป็น50เนาะอันนี้ครูคิดเร็วๆนะคะแล้วก็เป็น cos 37เนาะพอกดเครื่องคิดเลขออกมาเราจะได้ค่า n เท่ากับ40นิวตันนะคะเราก็สามารถเอามาแทนในตรงนี้ได้แล้วเนาะอันนี้ขอเขียนกรอบไว้นะคะว่าเรากำลังหา n เพื่อมาใช้เนาะ หา n เพื่อมาใช้นะ นี้นะคะหา n โอเค เราได้ n มาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาแทนลงในนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็แทนค่าต่างๆที่เรารู้ลงไปนะคะ มิวเนี่ยเขากำหนดมาให้แล้วเนาะว่าคือ 0.2 ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็แทนไปเนาะ มิวเป็น 0.2 n เป็นได้มาจากตรงนี้เนาะ นี่คือ n ของเรานะคะ ก็คือเป็น 40 นิวตันเนาะ ตอนนี้เราพิจารณามวล 5 กิโลกรัมอยู่นะคะ เราก็แทนไปเนาะ 5 คูณกับ 10 เป็น 50 ใช่ไหม เป็น W นะคะ sin 37 เนาะ บวกด้วย มวลของเราเนี่ยก็ 5 นะคะ ความเร่งเรายังไม่รู้เนาะ เพราะเราต้องการหานะคะ เราก็ติดไว้เนาะ เราก็จะได้นะคะ t เท่ากับอะไรเอ่ย t เท่ากับ นี้จะได้ 8 เนาะ บวกด้วย 30 นะคะ แล้วก็บวก 5a เนาะ ก็จะได้ t เท่ากับ 38 บวก 5a นะคะ เป็นสมการ เมื่อกี้เรามีสมการที่ 1 แล้วเนาะ เป็นสมการที่ 2 นะคะ ทีนี้เราจะเห็นนะคะว่าสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 อันนี้เนี่ย มันมีตัวแปรเป็น 2 ตัวแปรเหมือนกัน เราก็จับ t มาเท่ากันได้เนาะ เอาสมการที่ 1 มาเท่ากับสมการที่ 2 นะคะ สมการที่ 1 มีคือ t เท่ากับ 100 ลบ 10a เนาะ ก็คือ 100 ลบ 10a เท่ากับ t 2 ก็คือ 38 บวก 5a เนาะ 38 บวก 5a นะคะ ก็คือจับ t มาเท่ากันนั่นเองเนาะ ทีนี้เราก็ย้ายข้างเนาะ 100 ลบ 38 นะคะ เท่ากับ 5a บวก 10a ใช่ไหมคะ นี้ฝั่งนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 62 เท่ากับ 15a เนาะ สุดท้ายเราจะได้ความเร่งออกมาเป็น 4.1 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะ หรือใครอาจจะเป็น 4 เฉยๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเนาะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูข้อที่ 6.3 ต่อเนาะ ก็คือหาแรงตึงเชือกมันก็จะสัมพันธ์กับ 6.2 นั่นเองนะคะ คือตอนนี้เนี่ย เรามีสมการที่ 1 ที่ว่า t เท่ากับ 100 ลบ 10a ใช่ไหมคะ เรารู้ a แล้วเราก็เอา a มาแทนได้เลยเนาะ จาก a เท่ากับ 4.1 แทนลงในสมการที่ 1 เนาะ t ก็จะได้เท่ากับ 100 ลบกับ 10 คูณกับ 4.1 นะคะ เราก็จะได้แรงตึงเชือกออกมาว่ามีค่าเท่ากับ 60 นิวตันนั่นเองเนาะ นี่ก็คือคำตอบของข้อ 6.3 นะคะ โอเค